เดินเข้าไปเนี่ยเพื่อจะ pitching เนี่ย ชื่อคุณผ่านศึกธงรบ โอ้โห ภาพในหัวนี่คือแบบบัวขาวปอประมุกอ่ะเราก็โอ้โห
โอ้
เอาแล้วเจอไอชีอี
ได้แบบ uncut version
ครับ
โดยยังไม่บอกนะจริงๆเรามีการคุยกับคุณเตอร์ไว้ก่อนว่าอยากจะประกาศทีเดียวตอนที่ตัว official trailer เนี่ยมันออกมา
ครับผม
แต่ทุกคนก็เดากันได้แล้วว่า uncut เนี่ยมันจะต้องเป็น iQIYI แน่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่า uncut มันกลายเป็นแบบ branding ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆกับเรา แล้วเราก็มีประสบการณ์พิเศษที่สุดมอบให้ใน uncut version ของเรา และเมื่อกี้ที่คุณเตอร์บอกเลยครับว่า iQIYI ก็ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มในการไม่ใช่เฉพาะฉายในประเทศไทยเท่านั้นแต่เราส่งออกครับไปในหลากหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยจะให้รับการตอบรับอย่างดีแล้วก็ในระดับ
แน่นอนครับผมใช่ครับ รับรองว่าฉากเด็ดๆนะ uncut อยู่ใน iQIYI ให้ทุกคนกลับไปดูแบบดูแล้วดูอีกนะจะได้แบบสะใจกันไปเลยนะครับผมยังไงก็
จับใจใช่
ครับผมลำดับต่อไปเดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมมีนนะครับ นิชคุณขจรบริรักษ์นะครับรับบทเป็นไออายเรศครับ
วู้ขอเสียงนะครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับปิงนะครับรับบทเป็นเฉินไหนนะครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ อาร์มสัพพัญญูครับ รับบทเป็นเจ้านาคครับ
สวัสดีครับพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีนะครับรับบทเป็นสิบปกรณ์ครับ
สวัสดีครับ กันเตียวสุวรรณนะครับ รับบทเป็นต้นหนครับ
สวัสดีค่ะ เพลงทัศสิชาลือวงศ์วรกูลนะคะ รับบทเป็นจีด้าค่ะ
สวัสดีครับผมทิติวัฒนาวัฒน์กุลนะครับกำกับร่วมครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็เกมนะครับผมนันทิพัฒน์ศิโรรัตนพานิชรับบทเป็นสองขวัญครับผม
ครับผมก็วันนี้เนี่ยพิเศษ
ตอนถ่ายเนี่ยนักแสดงปากเปื่อยนะครับ
ปากเปื่อยเขาทำอะไรเอ่ย
คุยเยอะคุยกันเยอะ
กินน้ำเยอะอ่ะน้องบอกกินน้ำเยอะ
นะครับน้องเขาจะดูภาพรวมส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนผมเนี่ยก็จะดูเรื่องของนักแสดงแล้วก็ รู้สึกเขินมาก เข้าซีนแรกจูบกัน แทบจะเดินหนีบอกผมจะพูดกับมีตลอดว่ามีต้องเล่นเป็นไอนะแต่พอมาเป็นปิงเนี่ยตัวปิงเนี่ยเป็นตัวมีปัญหามาตลอด
ครับ
ตัวไหนเป็นตัวมีปัญหามาตลอดปัญหาคืออะไร เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาโอ้โหจนผมงงอ่ะ น้องกับผมนี่งงเฮ้ยตกลงมันจะมาหรือเปล่าวะ
ครับ
แต่ท้ายสุดแล้วก็เป็นปิงแล้วปิงเนี่ย คือเขาต้องบอกเขาว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากนะครับเขาเป็นคนที่มีความพยายามสูงมาก
ครับ อืม
จากที่ไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยแข็งเป็นสักกระเบือแถวบ้านเรียกครับ
ครับ
เล่นไปเล่นมาโหเก่งมากๆขอบคุณครับ
ครับผม ต่อไป
เรียนเชิญทุกนักแสดงแล้วก็พี่ผู้กำกับทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยครับผม
ครับผม
อ่ะผมกลับมาแล้ว
โอเค
มา
กำลังจะเบิก
พิธีกรต่อ
แถลงข่าววันนี้นึงค่ะ เปิดตัวซีรีส์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ขยับเข้ามาพี่ โอเคค่ะ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนเลยครับที่มากันวันนี้นะครับ ผมแบบรู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมว่าที่มากันนะฮะ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่ไหม
เราจะได้เห็นว่าไหนเนี่ยคือไหน ไหนตัวจริงอ่ะ นี่คือไหนตัวจริง
วางใหม่วางใหม่
น้องตื่นเต้นครับน้องเพิ่งออกงานครับน้องตื่นเต้น
เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
ครับ ไม่อยากไปโดน
อ่ะมีนต่อเลยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับผม
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยแบบ ตื้นตันตื้นตันดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะคู่เราความพิเศษของคู่เราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ EP 1จะได้ดูอะไรบ้าง
ก็ EP แรกครับเราได้เจอกันแล้วนะครับ แล้วก็ฝากติดตามต่อไปว่าเราจะแบบมีอะไรที่มาให้เจอกันอีก แล้วก็มีอะไรจะสานสัมพันธ์ต่อไปครับ มาดูว่าความรักของเราเป็นยังไงนะครับผมรอติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะปิงค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบคู่กับพี่มีนเป็นยังไงบ้าง พี่มีนเขาช่วยเราเยอะด้วยเรื่องนี้
ก่อนอื่นแบบวิ่งแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบผมได้มาเล่นกับพี่มีนเพราะว่า พี่มีนเขาก็แบบมีผลงานมาก่อนแต่ว่าเราก็แบบมือใหม่มากๆเลยก็แบบ เกรงใจเขาแบบเราแบบจะเล่น ได้เท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็กังวลนะแต่ว่าพี่มีนคือเขาจะแบบช่วยเราตลอดแบบเห็นเราแบบติดขัดอะไรนิดหน่อยเขาก็จะแบบช่วยเราเลยแบบเข้ามาหาเราเลยมันเลยทำให้แบบผมแบบ ผ่อนคลายมากขึ้นเป็นตัวเองให้มากขึ้น พี่มีนเขาช่วยเยอะจริงๆดีมาก
เอออ่ะอีกคู่หนึ่งค่ะคู่ daddy
ครับผม
เอาเลยเอาเลย
ครับผมก็ วันนี้ EP แรกนะครับ ก็ฝากคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านไว้ด้วยนะครับ รักคู่ลูกๆยังไงแล้วก็อย่าลืมรักคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านคู่พ่อพ่อด้วยนะครับ
ก็อยากฝากไว้ว่าคู่พ่อพ่อเนี่ยมันเป็น ตัวแทนของ Modern Family นะสังคมแบบครอบครัวในสังคมยุคใหม่ ไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกนะพ่อกับพ่อแล้วก็ลูกก็สามารถเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้เราก็จะได้ดูกันในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ค่ะพูดถึงบรรยากาศวันนี้นึงแฟนคลับมาดูด้วย
โอ้รู้สึกว่า ตื้นตันใจมากได้รับการแบบกระแสตอบรับที่อบอุ่นมาก แล้วก็ดีใจมากครับ
ค่ะ มีอะไรจะใส่
แบบพี่มีนบอกกับผมเลยว่าแบบโหแบบไม่คิดว่าแบบคนจะแบบมาเยอะขนาดเนี้ยผมก็แบบดีใจมากพี่มีนก็แบบดีใจมาก
พูดถึงผู้กำกับนิดนึง พี่บอก
ผู้กำกับพี่น็อปครับพี่น็อปเป็นผู้กำกับที่ ชิลชิลมากเลยเขาเป็นคนที่ แบบยังไง nice กับเรามากในการทำงานเรา มันทำให้เราแบบทำงานแบบไม่เครียดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันไหนแบบค่อยๆปรับได้ค่อยปรับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชิลมากเลยครับ
อืมอ่ะพูดถึงความพิเศษอ่ะเอาเลย
เราเขาแบบ เอาเอา
เอาเลยปิงปิงพูดเลยเมื่อกี้ปิงจะพูดอะไรเมื่อกี้ปิงจะพูดอะไร
แย่งกันพูด ไม่พี่เราเขาก็แบบใจดีอะครับแบบเขาก็แบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยแบบเล่นมุกเล่นอะไรกัน
น่ารักน่ารัก
ค่ะ
แซวๆกันขำๆตลอด
ถึงจะแป๊ก
ครับ
มุกถึงจะแป๊ก
แต่ก็ยังเล่นอยู่
แต่ก็ยังเล่นอยู่นะฮะ
ฉาก love scene เป็นยังไงบ้างเห็นเมื่อกี้พี่น้องเขาบอกปากเปื่อยกันเลย
อ๋อไม่นะ
โอ้โห
ปากไฟกินน้ำ
พูดคุยกันเยอะฮะคุยกันเลยปากเลยไอ้ต้องติดตามครับเรื่องนี้ว่าแบบจะ
อ๋อ พูดเยอะปากเปื่อย
เออ
เยอะขนาดไหน
อืมค่ะ
ต้องดูเวอร์ชัน uncut
เออ
ปล่อยตาม uncut ครับผม
ทาง
ว่าจะแบบ ขนาดไหนนะ
ยังไง
เออ
พูดเองยังเขินเองเลยอะ
ค่ะคู่นี้เห็นว่าดราม่าเยอะมาก
อ๋อคู่นี้เป็น part ดราม่าเนาะก็จะแบบว่า ยังไงดีอะครบทุกรสครับทั้งแบบว่า
ความรักความสุขความเศร้า
ความรักความสุขความเศร้า
มาหมด
กุ๊กกิ๊กอะไรมีหมดเลยใช่
ๆค่ะเป็นเรื่องแรกของ
เป็นเรื่องแรกของอาร์มครับผมก็
เออของอาร์ม
หนักใจมากหนักใจมากครับที่มาเล่นแต่ก็รู้สึกในความหนักใจก็ยังมีความเบาใจลงอยู่บ้างเพราะว่ามีพี่พอชมาอยู่ข้างๆอันนี้คือสาเหตุสำคัญเลยที่รับเล่นเรื่องนี้ครับผม
อืม เออพี่พอสมีส่วนช่วยกับอาร์มยังไงบ้าง
ก็ช่วย ติวเขาอะครับเพราะอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วเนาะก็ลองซ้อมบทได้ลองช่วยกันวิเคราะห์บทว่าตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไง
อืม
ซีนนี้มันมีอารมณ์ไหนบ้างเพราะจะบอกว่าเจ้าหน้าเนี่ยโหในหนึ่งซีนเนี่ยมีครบทุกอารมณ์ทั้งโกรธทั้งเศร้าทั้งรักรวมอยู่ในคนนี้หมดเลย
อืม
หลายมิติมากในหนึ่งซีน
เขาบทเขายากมากจริงๆ
อืมค่ะแล้วคู่หลักเราเป็นยังไงบ้างของความรักของความรักของเรา
ของความรักก็ มีอุปสรรคไหมก็มีบ้างครับมีบ้างมีแบบไม่เข้าใจกันบ้าง แรกๆครับแต่ก็ จะมี ยังไงอ่ะ
สุดท้ายก็คือแบบทุกอย่างคือผ่านไปได้ด้วยดี
เออ ผ่านไป
ใช่
ใช่ครับเต็มที่เหมือนกันครับเต็มที่
ค่ะอ่ะ
ไม่ spoil เยอะนะ
ไม่ spoil ไม่ spoil
อ่ะโอเคให้ฝากหน่อยค่ะฝากถึงความแบบความสนุกเข้มข้นครบรส
ครับ
ครับก็ยังไงเอายังไง
อ่า
เอาเลย
ครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับซีรีส์เรื่องไอหลงไหนนะครับผมทุกวันจันทร์5 ทุ่มนะครับที่ช่อง 3 กด 33ครับผม
ครับ
ทางออนไลน์นะครับทางแอป iQIYI นะครับ
เวลา 5 ทุ่มครึ่ง
เวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็ uncut version
Uncut version ก็ใน iQIYI ครับแล้วก็มี
ไอชีด้วยเหมือนกัน
iq.com ครับผม
อ่า
อ่ะ
โอเค
ครบถ้วนครบถ้วนครบถ้วน
เดี๋ยวฝั่งนู้นจะสัมภาษณ์ต่อ
เมื่อกี้เห็นพี่พลอยบอกว่าไม่ spoil แต่เราอยากให้ spoil แบบที่ไม่หลุด spoil ให้ทุกคน
แบบ spoil แบบที่ไม่ spoil เลย
ใช่ ทุกคนฝากคนละหนึ่งประโยค
เออ
อ๋อ
spoil แบบไม่
spoil
spoil แบบไม่ spoil ก็เอาเป็นผมจะนึกถึงตอนดู trailer นะจะนึกถึงคนนี้ตลอดว่าคนที่เลี้ยงอะไรนะ
คนที่เลี้ยงไอมา มันเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนี้ ของผมนะ
ไอ้อามตอบแล้ว
ของผมของพอชนะก็จะเป็นว่า
อามตอบแล้ว
อะไรดีอ่ะแกต้องกลับไทยกับพ่อเดี๋ยวนี้
ของมีนล่ะ
ครับก็สำหรับผมครับ เป็ดเหลืองนะฮะ
โอ้โห
เป็ดเหลืองเจ้าเป็ดเหลือง
ของผมก็ตรงตัวเลยครับก็คุณนายเร่ครับ
พูดบ่อยใช่ไหม
คุณนายเร่
คุณไอเร่
คุณนายเร่
พูดบ่อยมากไอเร่
ได้อ่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ insert นิดนึงนะคะ